ป๊อดพี่น้อง ขอนสิบินพี่น้องเอ้ย
เห็ดขาวจู
โพดโพพี่น้อง ยังคือมากระโดดแท้นี่
มีน้ำอันนั้นเอง หัวเสือมันดี บ่แม่นหัวเสือในอื่น หัวเสือมันเองหั่นใด
ตาย
อ๋อ
สมาหลายแท้นี่ บ่มีไผเห็นเลยได้นี่
เห็น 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 ได้เขาเห็นแล้ว แต่เราก็บ่หาเห็นเนาะ
บ่ได้ มีแต่ไก่และซาบกินมันเด้ตัวนั้น ไก่ว่าแม่นยังเด้ขาวๆ
เอาเลย เลย มีอะไรเห็นแล้วบ่ได้แกล้งนะ
ยายทิพย์บ่ทันเห็นได้นี่เนาะ พี่น้อง ขอนบินแท้ๆ สมาลายแท้จนกำปั๊มอยู่ ยายทิพย์ก็ยังบ่เห็นคือกันได้พี่น้องเอ้ย เจ้าบ่เห็นเลยติแม่
เห็น
โอ้
สบายดีพี่น้อง
เจ้าเห็นเจ้าสิตกใจเออ
ตกใจแต่ตื่นได้ยินเว้าจังซี่นี่ มันเป็นอีหยัง
เออ มันเป็นตาย้านคือหยังนี่ เจ้าสิบ่หัวใจวายติแม่
ก็กูก็ย้าน มันมีอีหยังซั่นน่ะ
ให้อาจจะหัวใจวาย เจ้าแห่งก็อันน่ะบ่ดี เจ้าสิไปเบิ่งอยู่ เขาอยากจะหัวใจวายเด้
อะไรติสวยมันปานนั้นพุ่นบ่
ห่วย จนกากสากอยู่
มันเป็นหยังกากสาก
ห่วย กากสากอยู่ ย่างไปกว่านั่นน่ะ
อีหยัง
เจ้าจะหัวใจวายได้แม่ เจ้าอย่าเฮ็ด เจ้าอย่าแนม
อีหยัง
เอาหันหลังซะก่อน หันหลัง ไปฮอดจากแนม หันย่างก่อน เจ้าอย่าแนม
มันเป็นอีสัง
เจ้าสิหัวใจวาย อย่าแนม ไปฮอดบ่อนเฮา เจ้าหันหลัง เจ้าย่างหันหลัง ไปฮอดบ่อนเจ้า เจ้าจั่งแนมเด้อ เจ้า เฮาบอกว่าแนม เจ้าจั่งแนม เพราะฉะนั้นเจ้าหัวใจวายตายโลด เฮาสิบอกเจ้า เออ
อีสังเด้
เออ เจ้าอย่าแนม
กันเด้อพี่น้องเอ้ย อีหยังก็ได้
เฮาสิเห็นแล้วอย่า อุ้ย มันเห็นกากสากอยู่อีแม่
ไม่ใช่
อย่าพึ่ง มันแดงสลานกากสาก
ไม่ใช่
อย่าพึ่ง อย่าแนม ยังวะ
เฮ้ย เอ้ย
จังได๋หัวใจเจ้าสิกู อุ้ย แม่เอ้ย เจ้าอย่าแล่นได มันเป็นตาย้านเลยได้ไหม
ใส่ ยังไม่ใส่
นี่นะ นี่ ตัว
บ่ได้บอกจักเทื่อ อุ้ย อยาก ขุดไปละเอียดแสดงจะเป็นอีสุยว่ากูจะสิตายแหละ จักว่าหัวใจข้างในนี่มันเป็นแห้งเลยนี่ สาธุโธ่ มันคือขนาด
ครับ ทีมฮอดนะพี่น้องเอ้ย ทีมฮอดน้ำกะทิพี่น้องเอ้ยมาเฮาบอกเออจะเห็นอยู่บ่เฮือนครัวมันเห็ดกักซากอยู่
ป้าที่บ่เห็นพี่น้องบ่เห็นอยู่อันบ่เห็น
อีพ่อก็มาเบิ่งนี่ไม่ลอยว่าซั่นมายังอันนี้มาเห็ดกักซากมันพอไหว เทก็ตกใจว่ามันยังว่าหมูตายบ่วะ
บ่ได้คิดว่าหมูตายคิดว่าแม่นอีสังเดกักสารอยู่เขามาถิ่มคนหน่อยอีสังบ่คิดไปเบิดเด้ยะ ตายแล้วก็มาถิ่มอีสังเดไว้อยู่ในหันบาดนี้ ย่านแล้วบาดนี้
แท้ได้เฮ็ดข่าว
ย่านเขามาถิ่มคนหน่อยตายอีสังแกงมานำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยคิดไปหลาย
ผัว ความขีดเพิ่น
คิดไปหลายแล้วว่าไปกักสารอยู่โลดหัวใจทางในสิตายนี่สิเฮ็ดแตะซุยแนวนี้กูสิซอก <laughs> ตายพี่น้องเอ้ยสมางามแท้อันนี้นะพอดีกิน
คอน คอนจนสิบินเนี่ยว่ะ เฮาบ่เห็นเฮาก็เลยบ่เก็บโอ้ยไปนำอีแม่ก่อนว่ะ
ตาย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 
อยู่หลังเฮือนพี่น้องเอ้ย
ตายพี่น้องเอ้ยตาสะอ่อนอะลี
โอ้ย
ไก่ตอดเบิดซุยเอ้ยปุ่นปุ่น
ไก่ได้มาต่อมันเจ้าก็มาเกลือหมูเจ้าก็บ่ได้เบิ่งติ
บ่ได้แนมเบิ่งบ่ได้เห็น
โถ่
ย่างมาอยู่นี่ก็มาลกหญ้าอยู่ในหันน่ะก็ลกอยู่
หากบ่ได้เบิ่ง
หื ย่างมาเก็บใบขี้หูดนี่ก็เก็บบ่ได้แน่
โอ้ มันคือโพดแท้แม่
โหดได้ตา
ตายเจ้ามาเก็บใบขี้หูดมื้อใด
เอากำลังต้มป่าเมื่อเช้านี่เด้
ตาพระเจ้าบ่ได้เบิ่งติ
หือ
ตาย เจ้าเบิ่งนะยายกักซากอยู่นี่
สะพายขนาด ย่างมาอันนี้มื้อนี้นะจักสิแม่นเท่าไดลบ
หากบ่เห็น
บ่เห็น บ่ได้เข้าใจเนี่ยเบิ่ง
แท้มันกะข้าวกับห่ำอยู่เพิ่นยังจังบ่เบิ่งมัน
มีตีมาล้างถ้วยอยู่นี่ก็แทนเนี่ยเห็นตีอยู่น่ะนี่ล้างถ้วยอีหยังอยู่ในหม้อ
เออ
เออเฮ็ดขาว จะเต็มขอน
อืม
บ่ได้เบิ่ง
เนี่ยนี่ถ่ายอยู่นี่ มันละเกินอยู่บ่จะมานั่งเบิ่ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย บ่ได้เข้าใจเนี่ยเบิ่ง
มาดูในต้นขี้หูดกันในใกล้ๆนี่ยายถีบมาเก็บบ่เห็นเฮ็ด
ท่าน มาเก็บก็บ่เห็น
บ่มีหยังโปกไว้บ่
บ่ได้เข้าใจเนี่ย บ่มีแนวโปกหากบ่ได้เห็นบ่ได้เบิ่ง โหดอะลีเด้อพี่น้องเอ้ย แม้ว่าเขาตั้งใจมาอาจมาเก็บอันนี้ก็เก็บแต่อันนี้บ่ได้ตั้งใจเนี่ยเบิ่งอันอื่น มาเฮ็ดออกบ่บ่ออกบ่ซะพ่อมันเอาอุ้ย้
โอ พี่น้องเอ้ยบ่สอนนำในบ่ได้
บ่สวน
จะว่าฮัดอันน่ะเพิ่นมาตัวเพิ่นมาว่ากักษาหัวใจเพิ่นจนสิวาย
เอาตัวอีแม่จะเห็นได้อยู่ในรังเฮือนไฟ อยู่ในรังขี้ไฟข้างหันจะเห็นแล้วก่อนนะ
เป็นหยัง
บ่เห็นเอาเพิ่นไป้ถามข่อย
โอ
จะเข้าอีหยังมาถิ่มไว้เพิ่นนะ
บ่เก็บ
เก็บ
เราสิเก็บแล้วด้วย
จะเข้าอีหยังมาถิ่มไว้เพิ่นจะไปเบิ่งเบิ่งหัน ข่อยก็ตกใจโดดข่อยก็ได้โทรเข้าอีสังเดมาถิ่มบ่ว่าตี้เอาคนหน่อยมาถิ่มนี่ล่ะ
คอนอีหยังวะ
ข่อยก็คิดไปเบิดหยังวะ
อันเว้าฟังหั่นนะ
เขาเห็นอีสังเด อีพอหันจนตื่นจนย่านว่าซั่นถ้าเบิ่งก็จนย่านข่อยว่าข่อยก็ย่านคือกันอุ้ยกูย่านเด้สุยเอ้ย
ตุ้ยก็เห็นบ่ดอก
มันเห็นแล้วมันเกินข่อยหัน
อีพ่อร้อยหมวกมาเบิ่งนี่ดูว่าซั่น มึงออกมาเบิ่งนี่ดูว่าซั่นมันยังกากสากทั้งนั้นมันยังตาย
เพราะว่า เป็นตาย่านข่อยก็ว่าอุ้ยกูย่านเด้
ท่านนี่ก็ดิ ท่านนี่ก็ถิ่มก็ไฟได้ก็แล่น
เพราะว่ามันเป็นตาย่านก็ย่านนะเว้ย
ใบลำไยพี่น้องเอ้ยทางหลังบ้านใบลำไยคุลงมา
ความข่อยตื่นค่ะจน จักสิว่าจักสิไห้จักสิว่าจักสิห้องจักอีหยังของวอแม่อีสังเข้ามาจิ้มอีหยังในหลังบ้านว่าซั่น
<laughs>
จนอุ้ยกูย่าน ดึงมาทางหลังอีได้บ่ได้หันบ่ได้ให้หันหน้ามาได้อย่ามันเห็นเจ้าสิเห็นว่าซั่นดึงหลังมาจะหันหลังมาเด้อโธ่อีสังคือสิเป็นตาย้านแห้งขนาดแลนี่
รับตาล่ะ
เจ้าอย่าสิแนมเบิ่งได้เจ้าหัวใจสิวายหัวไหว โถแม่สังเดคนคืนแล้วเขาเอาคนหน่อยมาถิ่ม เป็นห่างกับสากไก่ตอดอีสังตอด
อ๋อ
เวลาขืดไปว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่นี่
ผู้แห้งขืดไปเบิด ค่อยคืดแล้วไปคืดยาน
ไปหาของมาเก็บตินี่เฮ็ดจะได้นี่แกล้งบ่
แจ้งหมดแล้ว
แต่ยายมาเก็บนะอาจจะคือบ่สบายดีพี่น้องยาย
สบายดี
เออ
กินเฮ็ดได้มื้อแลงนี่
<laughs> ของดีเบิดแล้วมานำพี่น้องเราจะมากินเห็ด
กินเฮ็ด กินเฮ็ดน้ำยายทิพย์เด้วมื้อนี้
ได้แกงเห็ดแล้วบ่เออ
แกงเฮ็ดนะ
แกงแล้วก็แบ่งกันกินพี่น้องเลย กินแต่ครอบครัวกับบ่เบิดออมบักหลายเนี่ยมันบ่ได้น้อยๆเลยเนี่ย
เบิดกะแบ่งกันกินแด้
เบิด
พี่น้องเอ้ย
<laughs> ถึงเบิดก็แบ่ง
แบ่งกันนะ
บ่เบิดก็ต้องแบ่ง
บ่เบิด
<laughs> พอข่อยมาเก็บน้ำแหละ
บ่อิ่มก็แบ่งนะ ผู้คนมาเก็บนะได้นะ
ต่อให้บ่อิ่มก็ต้องได้แบ่งเจ้าแม่นบ่
ได้แบ่งนะ
อืม
ถ้าที่อิ่มเจ้าจังสิให้ข่อยมันก็บ่ได้กินนะ
อ้าวเฮ็ดไปได้นี่ผมปลูกไว้วะ
แบ่งอยู่ดอก
อ้าว
โหน้ำเด้ออยู่
ยายทิพย์แล้วแบ่งให้อยู่ดอก
ผวนเท้าใหญ่เฮก็
ยายทิพย์แล้วคนใจกว้างแน่
เบ็ดขี้เฮ็ดโต๊ะจักดอกมึงนะก็สิมาโผล่แหละ
โอ้จะได้หดน้ำอยู่มื้อคืนนี่
อะไรติแหละ
อ่า
อ่ะ
ข่อยเห็นเจ้าบ่ได้เห็นเนาะ
เขามาอันนี้เก้าหมู่มื้อคืนนี่เขามาหดน้ำอยู่
มา
อ่า
ก็ได้เอาแล้วสนั่นแม่นของข่อยบ่แม่นของเจ้าน้อยเอ้ย
มื้อคืนนี่มานั่งทำนี้มื้อคืนนี่
ปั้นกันกิน
แน่นอนทำนี้มื้อคืน
ยามบ่ได้กินแล้วทางนี้หน่อยก็แบ่งข่อยได้เด้อว่าซั่น
มื้อคืนนี่ยังทำนี้มื้อคืนนี่ฮะมื้อคืนนี่เขาหดน้ำอยู่มื้อคืนยังทำนี่มื้อคืน เขาก็ลืมบอกมื้อเช้านี่
ถ้ามันเห็นแต่สาวนี่บ่ทันเก็บดอกเออบ่ทันออกดอก
นี่ท่านเก็บดอกป้าไว้นี่ตอนแรกนี่นะซ้ำ
นี่ซ้ำนี่ผู้ดีจะป้าไปมือนี่แก
แกง
บ่มื้อคืนยังซ้ำนี่อยู่เขาเบิ่งอยู่มื้อคืนนี่เขามาเก้าหมู่เดี๋ยว
เลยมื้อแรก
มึงเห็นอะไรติ
ตอนเขามา เห็นอะดีนี่แหละ
เออเนี่ยแต่สกุลเราบ่เห็นหยังนะว่าอีแม่แฮกเต็ก
มาเก็บไปขี้หูขี้เดียดอยู่
มื้อเช้านี้มาเก็บใบขี้หูดไปต้มปลาก็เก็บนี่หักบ่เห็นหยัง
ข้อยหากบ่ได้บอกเจ้า
ของแนม เบิ่งตะกี้แนมยามใดก็บ่เห็นมันออกก็เลยบ่ได้สนใจแนม
อืม
มันบ่เคยออกนะ
เออมันบ่เคยออกก็บ่ได้สนใจ
บ่มันออกเนาะอยู่กับเพื่อนเด้อ
จะกลับบัง
ว่าสิบอกอยู่มื้อคืนนี่มาเก้าหมู่อยู่มื้อคืนนี่ดอกซ้ำนี่แหละนี่เห็นอยู่เพื่อน
พรนี่เราเอามาแต่ใส่ดิน พ่อมึงได้เอามานี่
อืม
แล้วแบกมาแต่ถึงละ
เวลาใส่รถก็แบกบ่ได้ดอกซ้ำนี่
แล้วแบกมา ถามดูดีแล้วแบกมา
มักสิเก่งจักกระโดดแต่อีหลาอีเลือเทือถูดเกือบตายแบกมาหาเนื้อ
แล้วก็แก่มาสักมือเดียวครับ
เนาะนะว่าซะ
อืมนอน
นอนโอ้ยเอาลูกเขานอนคำเพราะแห้งแน่
รับเองแม่เมื่อยหายหนูรับหมอยไปบ่ได้กล้วยบ่ได้เกีย
เป็นยัง
อืม
มันก้นมันบาดมันเป็นหลึน หายอยู่เบิดมื้อเบิดเว้นจะบ่ได้อยู่มื้อนี้
เป็นดิ
มาแรกนี่ก็ซ้ำสิบ่ได้นอนอีก
แสบก้นอีกก็สิหายอยู่เบิดคืนอีกแต่เบิ่ง
นี่เนาะอยู่หั่นนี่ กองกดเนาะอยู่หั่น
เออบ่ตื่นมาเออตื่นมาก็หายมาเว้าอีก
เออมันนอนนะมันเมื่อยหายด่ะ
แอบไปจังที่ส่งอ่ะ
ห่วยเมื่อยแล้วเฮ้ย
มันเมื่อย เดี๋ยวมันบ่ได้ไป ปลาหมองขันบักขาวมา บ่คิดว่าสิว่าเฮ็ด
พี่น้องเอ้ยคืออยากอยู่บ่เด่น
ขันบัก พี่น้องก็อยากคือกันหั่นแหละ
มาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
หวานกินแล้วได้พี่น้องเอ้ยยังเก็บอยู่เพิ่นสิกินเลย
มากินบาดแกงอย่าเอ้ยอย่าเฮ็ด
บ่ได้
เหนียวมันเคยออกแล้วมันสิออกแล้วบัดนี้
ว่าเครื่องกระซ้ำแท้ๆอย่างว่าในกะว่าโลด
อ๋อคันสิแกง เฮาก็บ่ได้นึ่งข้าวหรือหุงข้าว
มันได้โทรเขาคุณหันได้แท้ๆเอาบ่
นะว่า เฮาอุ่นแล้วได้ข้าวนะข้าวหุงจ้ะนะ
อุ่นแต่หัวดบ่
บ่
บ่ฮูนบ่ฮู้ก็ได้นะ
เอ
อุ่น
เขาก็ได้ได้
้ยอย่าเฮ็ดในสิเก่าอย่าสิเฮ็ด
เอาอีกแล้ว
มื้ออื่นจนว่าสิบ่มาเขาพุ่นนะ หนึ่งเบิดมาได้
ต้องอยู่ผู้เดียวก็มาเขาหลาย
อ้าวผู้เดียวจะได้ เนาะหันเด้อเอออันนั้นเด้ เนาะหันเด้ได้พวก ก็มาแต่นะ เขาไปใช้หูใช้หอนะ
อื ม
เดือนเขาก็บ่ได้ไปอีกเด้ บ่ได้ไปก็คอยบ่ไปแล้วขอย ไปเมื่อเอาไปเอาหัวออกหั่นแหละ
ป้า ผู้ดีแกง
พอดีแกงมาแล้วซั่นนี่ เก็บยายเก็บ ฮุบผึกฮุบผึก
เอาออกให้ไฟโดดแล้ว
พี่น้อง เกือบสิครึ่งกระซ้ำพี่น้องเอ้ย ครึ่งโลนะ
ครึ่ง
ก็
ครึ่งแล้ว
เห็ดขาวดอกงามๆจักเผื่อตัดตีนตัดตวนอีก
เนาะไอ้จังนะ โอ้ยตีนก็บ่ได้ตาได้ดอก
นี่ม้วนดำๆนี่ก็ตัดถิ่มแล้วนี่
ถีนะเว้ย
ตัดแหล้ว
พี่แม่จะกระแบ่งกันแล้วไปแกงโหลดไหม
อืมเอาโลดแล้ว
มันบักหลายหนึ่งเอาไปแกงโหลดยายเอ้ย
โอ้ยเขาบ่แกล้งดอกเขาสิอันน่ะ
เอา เดี๋ยวสิอีสัง
เขาสิหมกใส่ไข่อะ
อืม
หมกใส่ใบอันน่ะ
มุกกระแซบอ่ะ
ใส่ไข่มันก็แซ่บ
หมกแสบเด้อ
แต่แกงนั่นแหละเฮ็ดข้าวเนี่ยก็มักแกงมันนัว
แกงใส่ข้าวเบื่อนะไม่เดือแม่
ใส่กระเบื้อง
มาใส่ข้าวเบื่อมันก็แซ่บดอกเฮ็ดขาวเนี่ยมันนัว
บ่ อลีเต
คันเฮ็ดบดหั่นใส่
อลีเตแม่
อืม
เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮะ
เฮ็ดอันนี้แหละ
เรียบร้อย
เจ้าบ่ทันได้อันนั้นบ่
ตักแซ่บ
ครึ่งกะละซามพี่น้อง ลาคลิปเด้อจ้าสบายดีเหลือส่ำนี้